ศิษย์รัก เจ้าเคยตั้งจิตเมตตาต่อชีวิตเล็กน้อยเพียงใดบ้างหรือไม่ การถือศีลเจมิใช่เพียงงดเว้นเนื้อสัตว์ แต่คือการปลูกเมล็ดแห่งกรุณาในใจ ข้าแต่พระแม่ ข้าพเจ้าเพียรละเว้นการกินเนื้อสัตว์อยู่ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเพียงพอหรือไม่ การไม่กินมิใช่ที่สุดแห่งเมตตา แต่เป็นจุดเริ่มของการตื่นรู้ เมื่อเจ้ามองเห็นชีวิตในดวงตาของสัตว์ทั้งหลาย และเลือกที่จะไม่เบียดเบียน นั่นคือความเมตตาที่แท้จริง ก่อเกิดปัญญาในใจเจ้า แล้วหากคนรอบข้างยังยืนยันจะเบียดเบียนเรา ข้าพเจ้าควรทำเช่น จงเป็นแสงเทียนที่ส่องทาง ไม่ใช่ไฟที่เผาผลาญ เจ้าไม่ต้องไปบังคับผู้ใด แค่เจ้าเมตตา ผู้คนจะรู้สึกได้ ความเมตตานั้นแพร่กระจายโดยไม่ต้องส่งเสียงดัง ข้าพเจ้าจะจำไว้ว่าทุกชีวิตมีคุณค่า และจะรักษาศีลเจด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ดีแล้วศิษย์รัก เมล็ดแห่งความเมตตา เมื่อปลูกด้วยใจ จะผลิบานเป็นโพธิธรรมในกาลหน้า